สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกลับมาเจอกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยครับในช่อง YouTube ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลวันนี้กันครับโค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามกด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันนะครับเอามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชเฮียก็ได้คัดฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจจะมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนกันอยู่ทั้งหมด หก คู่ครับวันนี้โค้ชเฮียได้เลือกเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกปี สองพันยี่สิบสี่ มาทั้งหมด หก คู่เลยครับเรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยครับคู่แรกทีมชาติอาร์เมเนียจะพบกับทีมชาติเวลส์คู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาสามทุ่มตรงคู่ที่สองทีมชาติลัตเวียพบกับทีมชาติโครเอเชียคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงคู่ที่สามทีมชาติฝรั่งเศสพบทีมชาติยิบรอลตาร์คู่ที่สี่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบทีมชาติไอร์แลนด์คู่ที่ห้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พบทีมชาติโคโซโวคู่ที่หกทีมชาติอิสราเอลพบทีมชาติโรมาเนียซึ่งสี่คู่หลังสุดนี้ก็คิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆคู่ วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอท เอช อี อาร์ อี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมแอดนำหน้ากันด้วยนะครับเรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียกันเลยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกทีมชาติอาร์เมเนียทีมอันดับเก้าสิบเอ็ดของโลกเกมนี้จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเวลส์ทีมอันดับสามสิบสามของโลกคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาสามทุ่มตรงแฮนดิแคปคู่นี้ให้ทีมเยือนทีมชาติเวลเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำก็เปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งมาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม ดี โดยเจ้าบ้านทีมชาติอาร์เมเนียตอนนี้อยู่อันดับสี่ของกลุ่มลงเล่นไปหกนัดชนะสองนัดเสมอหนึ่งนัดก็แพ้ไปถึงสามนัดยิงได้แปดประตูเสียเก้าประตูมีอยู่เจ็ดคะแนนแล้วมาดูผลงานของทีมชาติเวลตอนนี้อยู่อันดับสามของกลุ่มโดยลงเล่นไปหกนัดชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัดยิงได้แปดประตูเสียแปดประตูมีอยู่สิบคะแนนซึ่งในกลุ่มนี้ทีมชาติตุรกีผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือทีมชาติเวลกับทีมชาติโครเอเชียสองทีมในการลุ้นแย่งเข้ารอบต่อไปครับมาดูผลงาน Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่นัดเดียวครับซึ่งเป็นเกมเล็กแรกของรายการนี้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสามแล้วก็เป็นทีมชาติเวลเล่นในบ้านแพ้กับทีมชาติอาร์เมเนียไปสี่ประตูต่อสอง แล้วเรามาดูผลงานของทีมชาติอาร์เมเนียห้านัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลยครับโดยชนะมาได้แค่หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัด โดยผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในรายการอุ่นเครื่องทีมชาติอาร์เมเนียบุกไปแพ้ทีมชาติมาซิโดเนียไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งแล้วมาดูผลงานในศึกยูโรสี่นัดล่าสุดมีเกมที่บุกไปแพ้ทีมชาติลัตเวียมาสองประตูต่อศูนย์นัดก่อนนั้นเล่นในบ้านแพ้ทีมชาติโครเอเชียมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วอีกเกมก็บุกไปเสมอทีมชาติตุรกีมาศูนย์ประตูต่อศูนย์และนัดก่อนนั้นเล่นในบ้านชนะทีมชาติลัตเวียมาสองประตูต่อหนึ่งโดยผลงานห้านัดหลังสุดก็กินราคามาสามนัดก็เสียราคาไปสองนัดสูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงสองนัดแล้วก็มีสกอร์ต่ำมาสามนัดครับ แล้วเรามาดูผลงานของทีมชาติเวลส์ห้านัดหลังสุด ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นครับ ชนะมาได้ถึงสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้แค่หนึ่งนัด โดยทีมชาติเวลส์มีผลงานการเล่นที่ดีนะครับในสามนัดหลังสุดที่ชนะรวดมาทั้งสามนัด โดยนัดล่าสุดทีมชาติเวลส์เล่นในบ้าน แล้วเอาชนะทีมชาติโครเอเชียมาสองประตูต่อหนึ่งนัดก่อนหน้านั้นก็ลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติยิบรอลตาร์แล้วทีมชาติเวลส์ก็เปิดบ้านชนะมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์แล้วอีกนัดก็บุกไปชนะทีมชาติลัตเวียมาสองประตูต่อศูนย์แล้วผลงานห้านัดหลังสุดก็กินราคามาได้ถึงสี่นัด แล้วก็เสียราคาไปแค่หนึ่งนัด สูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงสองนัด ก็มีสกอร์ต่ำมาสามนัดครับ มาดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติอาร์เมเนีย ก็คือต้องบุกไปเยือนทีมชาติโครเอเชียนะครับอีกสามวันข้างหน้าส่วนทีมชาติเวลส์ได้เล่นในบ้านเจอทีมชาติตุรกีในอีกสามวันข้างหน้าเช่นกันครับ แล้วเรามาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติอาร์เมเนีย ของกุนซือโอเล็กซานเดอร์เปตาคอฟ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับเกมนี้ยังคงไว้ใจจอร์จี้ฮารุตนุนยาน ลงดูแลเกมรับ แดนกลางก็เป็นหน้าที่ของอุกชุกวูไอวู แนวรุกเกมนี้ส่งทิกการบาเซยาน กับนอร์เบโตบีอัสโก ลงปั้นเกมลุกร่วมกันส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ใช้ลูคัสเซลารายาน ข้ามมาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติเวลส์ของกุนซือโรเบิร์ตเพจ เกมนี้ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นกันครับ แนวรับเกมนี้ก็จะส่งโจลอนดอน ลงคุมเกมรับร่วมกับเบนเดวิสแดนกลางเป็นหน้าที่ของอีธานเอ็มพาดู สามแนวรุกเกมนี้ส่งเฮลี่วิลสัน เบอร์นาร์ดจอห์นสัน ลงทำเกมลุกร่วมกัน หน้าตัวเป้าเกมนี้ยังคงใช้คีเฟอร์มัว เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติเวลส์ที่ต้องการสามคะแนนในนัดนี้เป็นอย่างมากครับ เพื่อจะหวังลุ้นเข้ารอบต่อไป และผลงานในช่วงหลังก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ โดยสองนัดหลังสุดในรายการนี้ ทีมชาติเวลส์ก็ชนะรวดมาทั้งสองนัดชนะได้ทั้งทีมชาติลัตเวียและทีมชาติโครเอเชีย ส่วนทางกับทีมชาติอาร์เมเนียนะครับที่พวกเขาโชว์ฟอร์มได้แย่มากครับในสามนัดหลังสุด และผลงานสองนัดหลังสุดในรายการนี้พวกเขาแพ้รวดทั้งสองนัด โดยแพ้กับทีมชาติลัตเวียและทีมชาติโครเอเชียมาทั้งคู่ครับ แต่เกมแรกที่เจอกันของสองทีมกลับเป็นทีมชาติอาร์เมเนียนะครับที่บุกไปชนะทีมชาติเวลส์มาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสอง เกมนี้ก็เป็นทีมชาติเวลส์ที่หวังจะมาล้างตาให้ได้ครับในเกมนี้เลยราคาคู่นี้ทีมชาติเวลส์ทีมเยือนไปต่อที่ราคาครึ่งลูก สูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียดูจากผลงานในช่วงหลังและความมั่นใจของทีมชาติเวลส์เกมนี้โค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทีมชาติเวลส์น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติเวลส์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติเวลส์จะบุกมาชนะทีมชาติอาร์เมเนียได้ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ทีมชาติลัตเวียทีมอันดับหนึ่งร้อยสามสิบสามของโลก เกมนี้จะเปิดสนามสตาดิโอนสคอนโตต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโครเอเชีย ทีมอันดับสิบของโลกคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับแฮนดิแคปคู่นี้ให้ทีมเยือนทีมชาติโครเอเชีย เป็นต่อที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่สามลูก มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับ ทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม ดี โดยตอนนี้ทีมชาติลัตเวียอยู่อันดับบ๊วยของกลุ่ม ลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดชนะมาได้แค่หนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปถึงหกนัด ยิงได้ห้าประตู เสียสิบเจ็ดประตูมีอยู่แค่สามคะแนน ส่วนทีมชาติโครเอเชียตอนนี้อยู่อันดับสองของกลุ่ม ลงเล่นไปแล้วหกนัด ชนะมาได้สามนัด เสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัด ยิงได้สิบประตู เสียสี่ประตูมีอยู่สิบคะแนน แล้วมาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ สาม ครั้ง แล้วก็เป็นทีมชาติโครเอเชียที่ชนะรวดทั้ง สาม ครั้ง แล้วผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกัน ก็เป็นรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเลกแรกที่บ้านของทีมชาติโครเอเชีย เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม แล้วเป็นทีมชาติโครเอเชียเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติลัตเวียไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์แล้วมาดูผลงานของทีมชาติลัตเวีย ห้า นัดหลังสุด ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ โดยชนะมาได้แค่นัดเดียวครับแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ นัดผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ทีมชาติตุรกีมา สี่ ประตูต่อศูนย์แล้วก็มีเกมที่แพ้มาอีก สาม เกมโดยทีมชาติลัตเวียเล่นในบ้านแพ้ทีมชาติเวลมา สอง ประตูต่อศูนย์ก่อนจากนั้นบุกไปเยือนทีมชาติโครเอเชีย แล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์และนัดก่อนนั้นนั้นบุกไปเยือนทีมชาติอาร์เมเนีย แล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งแล้วมีเกมที่ชนะมาได้แค่เกมเดียวเป็นเกมที่ทีมชาติลัตเวียเล่นในบ้านชนะทีมชาติอาร์เมเนียมาได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็กินราคามาได้แค่ หนึ่ง นัดแล้วก็เสียราคาไป สี่ นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูง สาม นัด ก็มีสกอร์ต่ำมา สอง นัดครับ ข้ามมาดูผลงานของทีมชาติโครเอเชียกันบ้างครับ ห้า นัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับชนะมาได้แค่ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัดและแพ้ สอง นัด แต่พวกเขามาสะดุดใน สอง นัดหลังสุดนะครับในศึกยูโรรอบคัดเลือกที่แพ้รวดมาทั้ง สอง นัดโดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้ทีมชาติเวลมา สอง ประตูต่อหนึ่งนัดก่อนนั้นเล่นในบ้านแพ้ทีมชาติตุรกีมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วก็มีเกมที่ชนะมา สอง นัดในรายการนี้ ก่อนหน้านั้นก็คือเกมที่บุกไปชนะทีมชาติอาร์เมเนียมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์แล้วอีกนัดก็เล่นในบ้านถล่มทีมชาติลัตเวียมาได้ด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์โดยเป็นผลงานในเลกแรกนะครับที่ทั้งคู่เจอกัน แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดทีมชาติโครเอเชียกินราคามาได้แค่ สอง นัด แล้วเสียราคาไป สาม นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูง สอง นัดแล้วก็มีสกอร์ต่ำมา สาม นัดครับมาดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติลัตเวีย พวกเขาต้องบุกไปเยือนทีมชาติโปแลนด์ในอีก สาม วันข้างหน้า ส่วนทีมชาติเวลพวกเขาเล่นในบ้าน พบกับทีมชาติอาร์เมเนียในอีก สาม วันข้างหน้าเช่นกันครับ แล้วเรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติลัตเวีย ของกุนซือไดนิสคาซาเควิช เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมนี้พวกเขาต้องขาดกองกลางตัวหลักอย่างเอดูอาร์เอ็มซิสที่ติดโทษแบนในเกมนัดนี้ครับ แนวรับเกมนี้น่าจะส่งตัวหลักทั้งแดนนี่บาโลดิสลงคุมแนวรับร่วมกับคริสเปอร์ทูเบอร์ แดนกลางเกมนี้ส่งอเล็กเซซาเวเยฟลงคุมเกมตรงกลางสนาม มิดฟิลด์ตัวรุกเกมนี้ใช้ดานิสอีคาเนียสส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ส่งโรเบิร์ตอูดิกิสลงล่าตะข่ายข้ามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติโครเอเชีย ของกุนซือสลาโกดาลิตเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยเกมนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักทั้งอีวานเปริซิตกับนิโคล่าวาลาซิตทั้งสองคนยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับ โดยแนวรับในเกมนี้ส่งตัวหลักทั้งโจซิฟซูตาโร่ลงดูแลเกมรับร่วมกับยอสโกกวาดิโอแดนกลางเป็นหน้าที่ของมาติโอโควาซิตลงคุมเกมร่วมกับมาเซโลโบโซวิชแนวรุกเกมนี้น่าจะส่งมาริโอปาลาซิตลงล่าตะข่ายร่วมกับอังเดคามาริตเกมนี้ถึงแม้ว่าทีมชาติโครเอเชียจะออกไปเป็นทีมเยือน แต่พวกเขามีโอกาสเก็บสามคะแนนในเกมนัดนี้ได้ไม่ยาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะสะดุดมาในสองเกมล่าสุด ในรายการนี้ที่แพ้รวดมาสองนัด แต่เกมนี้ก็มาเจอกับคู่ต่อสู้ที่ไม่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ไปลองพวกเขาอยู่หลายด้าน แถมวงการในช่วงหลังก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีด้วยครับชนะมาได้แค่นัดเดียวจากการลงเล่นห้านัดหลังสุด แต่โจทย์อยู่ที่แฮนดิแคปที่ทางทีมชาติโครเอเชียบุกมาต่อแพงถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งสูงต่ำก็เปิดที่สามลูก ซึ่งผลงานในช่วงหลังของทีมชาติโครเอเชีย ก็เป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยนะครับ โดย สาม นัดหลังสุดพวกเขายิงประตูได้แค่นัดละ หนึ่ง ประตู แถมเกมนี้ยังขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายราย แต่ด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นที่มีมากกว่า ทีมชาติโครเอเชียน่าจะบุกมาชนะได้ครับในเกมนี้ แต่โค้ชเฮียคิดว่าไม่น่าชนะเกินแฮนดิแคป คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมชาติลัตเวีย สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ทีมชาติโครเอเชียจะบุกมาชนะทีมชาติลัตเวีย ได้ที่สกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ทีมชาติฝรั่งเศส ทีมอันดับ สิบสอง ของโลก เกมนี้จะเปิดสนามสตาร์ดเดอฟองต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติยิบรอลตาร์ทีมอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ของโลก คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับแฮนดิแคปคู่นี้ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นต่อที่ราคา ห้า ลูก สูงต่ำเปิดที่ ห้า ลูกครึ่งควบ หก ลูก มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับ ทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม บี โดยตอนนี้ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ลงเล่นไปแล้ว หก นัด แล้วก็ชนะรวดทั้ง หก นัด ยิงได้ สิบสาม ประตูและเสียแค่ หนึ่ง ประตู มี สิบแปด คะแนนเต็ม แล้วมาดูผลงานของทีมเยือนทีมชาติยิบรอลตาร์ตอนนี้รั้งบ๊วยของกลุ่ม ลงเล่นไปแล้ว หก นัดเท่ากัน แล้วก็แพ้รวดทั้ง หก นัด แถมยิงประตูคู่แข่งไม่ได้สักประตูครับ แล้วก็เสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู แล้วก็ยังไม่มีคะแนนเลย แล้วมาดูผลงานการพบกันเอง head to head คู่เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็เป็นครั้งล่าสุดในเลกแรกในรายการนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติยิบรอลตาร์เล่นในบ้านและแพ้กับทีมชาติฝรั่งเศสไป สาม ประตูต่อศูนย์ แล้วมาดูผลงานของทีมชาติฝรั่งเศส ห้า นัดหลังสุด ก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับ โดยชนะไปได้ถึง สี่ นัดและแพ้แค่ หนึ่ง นัด แล้วผลงานนัดล่าสุดก็ลงเล่นในรายการอุ่นเครื่อง ทีมชาติฝรั่งเศสก็เปิดบ้านชนะทีมชาติสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็กินราคามาได้ สาม นัด ก็เสียราคาไป สอง นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูง สาม นัด ก็มีสกอร์ต่ำมา สอง นัดครับ ข้ามมาดูผลงานของทีมชาติยิบรอลตาร์ห้านัดหลังสุด ก็ยังโชว์ฟอร์มได้แย่มาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยแพ้รวดมาทั้ง ห้า นัด แล้วมาดูผลงานนัดล่าสุดทีมชาติยิบรอลตาร์ก็เล่นในบ้านและแพ้กับทีมชาติไอร์แลนด์มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็กินราคามาได้แค่ หนึ่ง นัด ก็เสียราคาไปถึง สี่ นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูงมา สาม นัด แล้วก็มีสกอร์ต่ำมาแค่ สอง นัดครับ มาดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติฝรั่งเศสก็มีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมชาติกรีซในอีก สาม วันข้างหน้า ส่วนทีมชาติยิบรอลตาร์จะเปิดบ้านรับทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีก สาม วันข้างหน้าเช่นกันครับ มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติฝรั่งเศสของกุนซือดิดิเย่เดชอง เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม เกมนี้ก็มาขาดตัวหลักทั้งเอดูอาโด คามาวิงกา กองกลางตัวเก่งจากทีมเรอัลมาดริด และอิบราฮิมโคนาเต้ กองหลังตัวหลักจากทีมลิเวอร์พูลที่หมดสิทธิ์ช่วยทีมในเกมนัดนี้จากอาการบาดเจ็บ แนวรับเกมนี้น่าจะส่งลูคัสเฮอร์นันเดสลงดูแลเกมรับร่วมกับวิลเลียมซาลีบา แดนกลางก็เป็นหน้าที่ของลาอูอาบิโอน สามแนวรุกเกมนี้ใช้อองตวนกรีซมันน์ อุสมันเดมเบเล่ และคีเลียนเอ็มบัปเป้หน้าตัวเป้าเกมนี้ยังคงใช้โอลิเวอร์ชีลู แล้วเรามาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติยิบรอลตาร์ของกุนซือคูริโอซีซ่ารีบาสเกมนี้จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง โดยเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานแซกเซอร์เจนที่ติดโทษแบนในเกมนัดนี้ โดยตัวหลักในเกมนี้กองหลังก็น่าจะใช้ลอยอารันชิโปลีนาแดนกลางก็เป็นนิโคลัสโปโซลงคุมเกมร่วมกับแอนโทนีเฮอร์นันเดส ส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ใช้ลีกาซาโล เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติฝรั่งเศสแข็งแกร่งกว่าเกือบทุกด้านทั้งด้านคุณภาพของนักเตะและระบบการเล่นและประสบการณ์ที่ดูมีมากกว่าทีมชาติยิบรอลตาร์แล้วผลงานในช่วงหลังก็ทำผลงานได้แย่มากเฉพาะสามนัดหลังสุดที่ลงเล่นก็เสียประตูไปถึง สิบสาม ประตู โดยแพ้ทีมชาติไอร์แลนด์มาถึง สี่ ประตูต่อศูนย์และแพ้ทีมชาติเวลส์มาอีก สี่ ประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้ทีมชาติกรีซมา ห้า ประตูต่อศูนย์ซึ่ง สาม ประเทศนี้ก็ดูไปรองทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ แต่ สาม ทีมนี้ก็ยิงประตูทีมชาติยิบรอลตาร์ได้ถึงเกมละ สี่ ประตู ซึ่งโค้ชเฮียมองว่าถ้าเป็นทีมชาติฝรั่งเศสน่าจะยิงประตูได้มากกว่านี้นะครับ โดยเฉพาะแนวรุกที่ทีมชาติฝรั่งเศส มีตัวจบสกอร์ที่ดีหลายคน ทั้งอองตวนกรีซมันน์ โอลิเวียชีลู และกองหน้าคนสำคัญอย่างคีแลนเอ็มบัปเป้ ซึ่งเรทราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านทีมชาติฝรั่งเศสต่อมาที่ ห้า ลูก สูงต่ำเปิดที่ ห้า ลูกครึ่งควบ หก ลูก คู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติฝรั่งเศสไปยาวๆเลยครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะชนะทีมชาติยิบรอลตาร์ไปได้ด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติอิสราเอลทีมอันดับ เจ็ดสิบเอ็ด ของโลก เกมนี้จะเล่นสนามเป็นกลาง พบกับทีมชาติโรมาเนียทีมอันดับ สี่สิบแปด ของโลก คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นกันครับแฮนดิแคปคู่นี้ให้ทีมชาติโรมาเนียไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง มาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับ โดยตอนนี้ทีมชาติอิสราเอลอยู่อันดับ สาม ของกลุ่ม ลงเล่นไปแล้ว แปด นัดชนะ สาม นัดเสมอ สาม นัดและแพ้ สอง นัดยิงได้ แปด ประตูเสีย เก้า ประตูมีอยู่ สิบสอง คะแนน แล้วเรามาดูผลงานของทีมชาติโรมาเนีย ตอนนี้พวกเขาเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มลงเล่นไปแล้ว แปด นัดชนะ สี่ นัดเสมอ สี่ นัด ยิงได้ สิบสาม ประตู เสีย สี่ ประตูมีอยู่ สิบหก คะแนน แล้วมาดูผลงานการพบกันเอง head to head ทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่ ห้า ครั้ง แล้วก็เป็นทีมชาติอิสราเอลชนะไปได้ สอง ครั้ง เสมอ สอง ครั้งและแพ้ หนึ่ง ครั้งส่วนผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับ ก็เป็นรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเลกแรกในรายการนี้ทีมชาติโรมาเนียก็เล่นในบ้านเสมอทีมชาติอิสราเอลไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วเรามาดูผลงานของทีมชาติอิสราเอล ห้า นัดหลังสุด ก็ยังถือว่าทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ โดยชนะไปได้ สอง นัด เสมอ สอง นัดและแพ้แค่ หนึ่ง นัดผลงานนัดล่าสุดทีมชาติอิสราเอลก็เล่นในบ้านแล้วก็เสมอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็กินราคาไป สอง นัด ก็เสียราคาไป สาม นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์ต่ำมารวดทั้ง ห้า นัดเลยครับ มาดูผลงานของทีมชาติโรมาเนีย ห้า นัดหลังสุด ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าทีมชาติอิสราเอลเล็กน้อย โดยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน ห้า นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ สอง นัดและเสมอไป สาม นัดผลงานนัดล่าสุดทีมชาติโรมาเนียก็เล่นในบ้านชนะทีมชาติอันดอร่าไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็กินราคาไป สาม นัด ก็เสียราคาไป สอง นัด สูงต่ำ ห้า นัดหลังสุดมีสกอร์สูง สอง นัด มีสกอร์ต่ำมา สาม นัดครับ ดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติอิสราเอล ก็มีโปรแกรมออกไปเยือนทีมชาติอันดอร่าในอีก สาม วันข้างหน้า ส่วนทีมชาติโรมาเนียนะครับก็มีบิ๊กแมตช์โดยเปิดบ้านเจอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในอีก สาม วันข้างหน้าเช่นกันครับ มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นในเกมนี้นะครับของทีมชาติอิสราเอล ของกุนซือเอรอนฮัสซาน เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วรับเกมนี้ยังคงใช้ชอนโกเบิร์กกับคู่กับลาชโลโมการเป็นหน้าที่ของเนต้าลาวีกับคู่กับโบฮัมหมัดอัลโบฟานีมิดฟิลด์ตัวรุกเกมนี้ใช้แรมซี่ซาฟูรี่ส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ใช้ดอเตอร์เกอร์มันลงล่าตะข่ายครับ ข้ามาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติโรมาเนีย ของกุนซือเอ็ดเวิร์ดไอออดาเนสกู เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับแนวรับเกมนี้ใช้อันเดสบูก้ากับคู่กับลาดูดากูซินแดนกลางเกมนี้ส่งตัวหลักทั้งรัชวานมาลีนลงคุมเกมกลางสนามร่วมกับนิโคเลสตานคู แนวรุกเกมนี้ส่งฟอริเนลโคมานลงทำเกมลุกร่วมกับยานิดฮากี้ส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ใช้ดาเนียลบาริเกียลงล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ครับเกมนี้ต้องบอกนะครับว่าทีมชาติอิสราเอลยังดูเป็นรองทีมชาติโรมาเนียอยู่นะครับในเกมนี้ โดยเกมที่ยังเล่นสนามเป็นกลางทำให้ทีมชาติอิสราเอลไม่ได้เปรียบนะครับในการเล่นในบ้าน แต่ผลงานในช่วงหลังของทั้งสองทีมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอกันครับ โดยคู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่าทั้งสองทีมน่าจะมีโอกาสจบลงที่ผลเสมอกันค่อนข้างมากครับในเกมนัดนี้เลราคาคู่นี้ทีมชาติโรมาเนียไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติอิสราเอลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำคู่นี้โค้ชเฮียฟันธงไปที่ทีมชาติอิสราเอลจะเสมอกับทีมชาติโรมาเนียไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมอันดับเจ็ดของโลกเกมนี้จะเปิดสนามโยฮันคัพอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติไอร์แลนด์ทีมอันดับห้าสิบแปดของโลกคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับแฮนดิแคปคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามมาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับทั้งคู่ก็อยู่ในกลุ่ม บี โดยตอนนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับสามของกลุ่มเล่นไปแล้วหกนัดชนะมาสี่นัดก็แพ้ไปสองนัดยิงได้สิบประตูเสียเจ็ดประตูมีอยู่สิบสองคะแนนแล้วมาดูผลงานของทีมชาติไอร์แลนด์ตอนนี้อยู่อันดับสี่ของกลุ่มลงเล่นไปแล้วเจ็ดนัดชนะมาได้สองนัดและแพ้ไปห้านัดยิงได้เก้าประตูแล้วเสียไปเก้าประตูมีอยู่หกคะแนนซึ่งถ้าเกมนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชนะก็กลับไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วจะมีคะแนนนำทีมชาติกรีซอยู่สามคะแนนจากการลงเล่นเจ็ดนัดเท่ากันแล้วก็มีโอกาสที่จะตามทีมชาติฝรั่งเศสเข้ารอบต่อไปนะครับในรายการนี้แล้วมาดูผลงาน head to head ที่เจอกันทั้งคู่เคยเจอกันมาแค่สี่ครั้งก็เป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชนะไปได้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งและแพ้หนึ่งครั้งแล้วผลงานนัดล่าสุดที่เจอกันก็เป็นรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกรายการนี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ทีมชาติไอร์แลนด์ก็เปิดบ้านและแพ้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งมาดูผลงานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ห้านัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับชนะไปได้ถึงสามนัดและแพ้มาสองนัดแต่ผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทีมชาติกรีซมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยผลงานห้านัดหลังสุดก็กินราคามาได้สองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและเสียราคาไปสองนัดสูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงมามากถึงสี่นัดแล้วก็มีสกอร์ต่ำมาแค่นัดเดียวครับ ถ้ามาดูผลงานของทีมไอร์แลนด์ห้านัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้พอใช้ได้โดยชนะมาสองนัดและแพ้ไปสามนัดแล้วผลงานนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทีมชาติยิบรอลตาร์มาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์โดยผลงานห้านัดหลังสุดกินราคามาได้แค่หนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและเสียราคาไปสามนัดสูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดและมีสกอร์ต่ำสองนัดมาดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็มีคิวออกไปเยือนทีมชาติยิบรอลตาร์ในอีกสามวันข้างหน้าส่วนทีมชาติไอร์แลนด์นะครับยังไม่มีโปรแกรมนัดต่อไปแล้วเรามาดูความพร้อมในเกมนี้ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของกุนซือโรนัลด์โคมันเกมนี้จะมาในระบบ สาม สี่ สี่ สาม โดยเกมนี้จะขาดตัวหลักทั้งนาธานอาเก้กองหลังตัวเก่งจากทีมแมนซิตี้กับสตีเฟนเบิร์กไวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับถอนตัวในเกมนัดนี้ แล้วเกมนี้ก็ไม่มีชื่อมัทไทเดอลิกแฟรงกี้เดยอง และเมมฟิสเดอปายที่เรียกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแนวรับเกมนี้ยังคงไว้ใจเฟอร์กินฟานไดลงคุมแนวรับร่วมกับดาเล่บินแดนกลางเกมนี้น่าจะให้ตัวหลักทั้งตียานี่ไรเดอร์ลงปั้นเกมร่วมกับเดนเซลดัมฟิตและกิเลนซี่ฮัตมันตามแนวรุกเกมนี้มีโคดี้คักโปซาวีซิลมอนส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ใช้วูดเวกฮอตข้ามมาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมชาติไอร์แลนด์ของกุนซือสตีเฟนเคนนี่เกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับเกมนี้น่าจะส่งตัวหลักทั้งเลียมสเกลลงดูแลเกมรับร่วมกับเชนดัฟฟี่แดนกลางสามคนเกมนี้น่าจะใช้จอร์จคัตเลนเจสันโมลัมบี้และเจสันไนท์ลงคุมเกมตรงกลางสนามส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ส่งอีวานเฟอร์กูสันส่วนหน้าดาวรุ่งลงราชข่ายในเกมนัดนี้ครับถึงแม้ว่าเกมที่ทีมชาติไอร์แลนด์จะหมดลุ้นเข้ารอบในรายการนี้นะครับแต่เกมนี้ก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีโดยนัดแรกที่เจอกันทีมชาติไอร์แลนด์ก็เปิดบ้านแพ้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งแต่ผลงานในช่วงหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ทำผลงานได้ดีกว่าทีมชาติไอร์แลนด์อยู่มากครับโดยสี่นัดหลังสุดที่ลงเล่นรายการนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชนะไปได้ถึงสามนัดส่วนทีมชาติไอร์แลนด์สี่นัดหลังสุดในรายการนี้ก็ชนะมาได้แค่เพียงนัดเดียวครับเรทราคาคู่นี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียสวนรองทีมชาติไอร์แลนด์โค้ชเฮียคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะแพ้ขาดครับในเกมนัดนี้เพราะในเกมนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายรายทำให้โค้ชเฮียมองว่าประสิทธิภาพอาจจะดู drop ลงไปนะครับในเกมนี้แล้วในเกมนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์หวังแค่สามคะแนนเท่านั้นโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลต่างประตูได้เสียคู่นี้โค้ชเฮียเลยคิดว่าทีมเนเธอร์แลนด์น่าจะชนะไม่เกินสองประตูส่วนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงนะครับฟันธงไปที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะชนะทีมชาติไอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทีมอันดับสิบสี่ของโลกเกมนี้จะเปิดสนามพบกับทีมชาติโคโซโวทีมอันดับหนึ่งร้อยห้าของโลกคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้าครับ แฮนดิแคปคู่นี้ให้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เจ้าบ้านเป็นต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสาม แล้วมาดูตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันครับตอนนี้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์หลังจากฝูงของกลุ่มลงเล่นไปแล้วแปดนัดชนะมาได้สี่นัดเสมอสี่นัดยิงได้ยี่สิบเอ็ดประตูเสียเก้าประตูมีอยู่สิบหกคะแนนแล้วมาดูผลงานทีมชาติโคโซโวตอนนี้อยู่อันดับสี่ของกลุ่มลงเล่นไปแปดนัดเท่ากันชนะมาได้สองนัดเสมอสี่นัดและแพ้ไปสามนัดยิงได้เก้าประตูเสียแปดประตูมีอยู่สิบคะแนนสถานการณ์ในกลุ่มนี้เป็นการลุ้นเข้ารอบของสามทีมก็คือทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ทีมชาติโรมาเนียและทีมชาติอิสราเอลซึ่งตอนนี้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กับทีมชาติโรมาเนียมีโอกาสเข้ารอบมากที่สุดในกลุ่มนี้แล้วมาดูผลงานการพบกันเอง head to head คู่เคยเจอกันมาแค่สองครั้งแล้วก็เสมอกันมาทั้งสองครั้งครับโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเจอกันก็เป็นรายการฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกในรายการนี้เมื่อเดือนกันยายนปี สองพัน
1 15พันยี่สิบสาม ทีมชาติโคโซโวก็เล่นในบ้าน แล้วก็เสมอกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อสอง แล้วอีกนัดก็มีเกมอุ่นเครื่องในบ้านทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เสมอกันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูผลงานของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ห้านัดหลังสุดก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับชนะมาได้แค่หนึ่งนัดก็มีผลเสมอไปมากถึงสี่นัดแล้วผลงานนัดล่าสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็บุกไปเสมอทีมชาติอิสราเอลมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วผลงานนัดล่าสุดของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่เล่นในบ้านก็ยังเสมอทีมชาติเบลารุสมาด้วยสกอร์สามประตูต่อสามโดยผลงานห้านัดหลังสุดก็ไม่กินราคามาได้เลยสักนัดครับโดยเสียราคารวดไปทั้งห้านัดสูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงสามนัดก็มีสกอร์ต่ำมาสองนัด ข้ามมาดูผลงานของทีมชาติโคโซโวห้านัดหลังสุดเพียงถือว่าโชว์ฟอร์มได้พอใช้ได้ชนะมาได้สองนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้สองนัดโดยทีมชาติโคโซโวก็เพิ่งโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในสองนัดล่าสุดชนะรวดมาทั้งสองนัดโดยนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะทีมชาติอิสราเอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนัดก่อนนั้นนั้นบุกไปเยือนทีมชาติอันดอร่าชนะมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์โดยผลงานห้านัดหลังสุดก็กินราคามาได้สามนัดก็เสียราคาไปสองนัดสูงต่ำห้านัดหลังสุดมีสกอร์สูงสามนัดแล้วก็มีสกอร์ต่ำมาสองนัดครับมาดูโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็มีศึกหนักในการบุกไปเยือนทีมชาติโรมาเนียในอีกสามวันข้างหน้าแล้วทีมชาติโคโซโวนะครับก็ได้เล่นในบ้านเจอทีมชาติเบลารุสในอีกสามวันข้างหน้าเช่นกันครับ มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์กุนซือมูรัตยาคินเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยคู่เซนต์ฮาฟในเกมนี้ยังคงใช้มานูเอลอาคานจีแนวรับตัวเก่งจากทีมแมนซิตี้ลงดูแลเกมรับร่วมกับเซเดริกเซซิเกอร์สามแดนกลางเกมนี้ใช้ตัวหลักทั้งเดนิสซากาเลียเรโมฟอยเลอร์และซานิซาก้าลงคุมเกมตรงกลางสนามสามแนวรุกเกมนี้มีรูเบนวากาสอาโอคาฟอร์และเซกี้อัมดูนี่ลงราชข่ายร่วมกันครับ มาดูความพร้อมและตัวผู้เล่นในเกมนี้ของทีมชาติโคโซโวของกุนซือพีมอสกิลฮาเกมนี้จะมาในระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง แนวรับยังมีตัวหลักอย่างฟีดานอาริติลงดูแลเกมรับแดนกลางก็เป็นหน้าที่ของฟอเรนต์มุตลียาลงคุมเกมกลางสนามร่วมกับเคนดิมซีบาแนวรุกเกมนี้ใช้ไมลอสลาซิก้าส่วนหน้าตัวเป้าเกมนี้ส่งเวลัสมูริกี้ลงล่าตะข่ายในเกมนี้ครับ เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าบ้านทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็ดูเป็นต่อในเกมนัดนี้อยู่มากพอสมควรครับโดยเกมนี้พวกเขาได้เปรียบที่เล่นในบ้านแต่ฟอร์มในช่วงหลังก็หนักที่ผลเสมอไปมากถึงสี่นัดจากการลงเล่นห้านัดหลังสุดส่วนทีมเยือนทีมชาติโคโซโวก็ดันมาทำผลงานได้ดีในสองนัดหลังสุดชนะรวดมาทั้งสองนัดแล้วก็น่าจะเรียกความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการบุกมาเยือนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในเกมนัดนี้แต่ด้วยคุณภาพนักเตะและประสบการณ์ของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่มีมากกว่าทีมชาติโคโซโวโค้ชเฮียก็ยังมองว่าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็มีโอกาสมากกว่าที่จะชนะในเกมนัดนี้ครับแต่เกมนี้โค้ชเฮียกลับคิดว่าทางทีมชาติโคโซโวก็ยังพอมีโอกาสที่จะมาบุกแบ่งแต้มในเกมนัดนี้ได้ด้วยนะครับเพราะผลงานของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงหลังหนักไปทางที่จบที่ผลเสมอและผลงานการพบกันเองสองนัดทั้งคู่ก็เสมอกันมารวดทั้งสองนัดแต่ถ้าทางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะชนะโค้ชเฮียก็ยังเชื่อว่าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไม่น่าจะชนะขาดครับในเกมนัดนี้เลยราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียสวนรองทีมชาติโคโซโว
สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์แต่เสมอทีมชาติโคโซโวไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้งหกคู่ที่โค้ชเฮียแม่ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้งหกคู่นะครับเริ่มที่คู่แรกทีมชาติอาร์มาเนียพบทีมชาติเวลส์เป็นราคาคู่นี้ทีมชาติเวลไปต่อที่ราคาครึ่งลูกสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติเวลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ที่สองครับทีมชาติลัตเวียพบทีมชาติโครเอเชียเป็นราคาคู่นี้ทีมชาติโครเอเชียไปต่อที่ราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สามลูกคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติลัตเวียสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ที่สามทีมชาติฝรั่งเศสพบทีมชาติยิบรอตาร์เลทราคาคู่นี้ทีมชาติฝรั่งเศสไปต่อที่ราคาห้าลูกสูงต่ำเปิดที่ห้าลูกครึ่งควบหกลูกคู่นี้โค้ชเฮียอยู่ต่อทีมชาติฝรั่งเศสครับสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงมาถึงคู่ที่สี่ทีมชาติอิสราเอลทีมชาติโรมาเนียราคาคู่นี้ให้ทีมชาติโรมาเนียไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติอิสราเอลสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำถึงคู่ที่ห้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบทีมชาติไอร์แลนด์เป็นราคาคู่นี้ให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปต่อที่ราคาลูกครึ่งควบสองสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติไอร์แลนด์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์สูงถึงคู่สุดท้ายในวันนี้ครับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พบทีมชาติโคโซโวเป็นราคาคู่นี้ให้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไปต่อที่ราคาลูกครึ่งสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งควบสามคู่นี้โค้ชเฮียอยู่รองทีมชาติโคโซโวสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำก็ครบถ้วนกันไปนะครับสำหรับวันนี้ทั้งหกคู่ที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียในวันนี้จะลงทุนโค้ชเฮียก็ขอให้รับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยครับเฮงๆรวยๆไปด้วยกันครับผมก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจโค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียทีเด็ดบอลกันครับหรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่ วี ไอ พี ก็ add ไลน์มาหาโค้ชเฮียได้ที่ แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอทเฮียเก้าเก้าเก้า แอท เอช อี อาร์ อี เก้าเก้าเก้า อย่าลืม add นำหน้ากันด้วยนะครับโค้ชเฮียจะเลือกคู่ วี ไอ พี วันละ หนึ่งถึงสอง คู่ผมให้เพื่อนๆไว้ที่ ไลน์แอดครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ add ไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโค้ชเฮียกันนะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ